โจ้สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้ง ก็ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เชียงรายก็กลับเข้าสู่ความสงบได้แป๊บเดียว ก็ต้องมานั่งลุ้นแม่น้ำลาวครับ เที่ยวที่แล้วท่วมจากน้ำกก เที่ยวท่วมที่แม่สายใช่ไหมครับ เที่ยวนี้จะเป็นน้ำลาวแต่น้ำลาวไม่ได้ขึ้นมากก็เลยค่อยยังชั่วหน่อย แต่ว่าถึงว่าน้ำกกจะแห้งไปแล้วการท่วมที่น้ำกกแห้งแล้ว การท่วมที่แม่สายแห้งแล้วก็จริงนะครับ แต่ว่าโคลนคือขี้เปอะเนี่ยยังเต็มไปหมดเลย บางที่สูงถึงเมตรกว่า บ้านป่าแดงนี่สูงกันเป็นเมตรเลยครับ ในเขตเทศบาลบางที่ก็สูงเป็นเมตรครับ โอ้เดี๋ยวๆอะไรวะเนี่ย ก็ไปได้สะดุดขี้หูเด็กเขาละแต่ก่อนนะ ขอปรับมุมแสงนิดนึง ปรับมุมกล้องนิดนึง โอเค เห็นไหม พอจะเห็นข้างในไหม ก็พยายามจะให้ทางบ้านนะเห็นข้างในนะ เอ้า ทำไมมันไม่ลงวะ เอ้ยนอใครมาปรับฉันเนี่ย อ๋อ เมียเมียมาปรับวันนั้นเมียหวังดี เห็นมันหลวมเมียก็เลยมาปรับซะแน่นเลย โอเค เราก็มาเริ่มกันใหม่อีกครั้งผมจะแซะและงัดเอาขี้หูด้านในออกมา ก็ไอการบริจาคเนี่ย เสื้อผ้าให้คนดอยคือบางทีมันมากเกินความจำเป็นแล้วก็ใส่ไม่ได้อะครับ แล้วคนพวกนี้ก็ไม่รู้จะขนลงมาไงก็เลยโยนทิ้ง โยนทิ้งคนที่เห็นก็ไม่พอใจอะครับ เพราะเขาก็อุตส่าห์บริจาคมาก็คือของไม่ใช้อะโอ้ถ้าเป็นคนที่ทำมาค้าขายเนี่ย เห็นเสื้อผ้าเก่าเงี้ยนะใจสั่นหมดเลยนะ เก็บเก็บเก็บเอามาซักขายใหม่ยังรวยอ้วกอ่ะ <laughs> เพราะว่าในซอยบ้านผมเนี่ยก็มีอยู่บ้านหนึ่งอ่ะค้าเสื้อผ้าของเก่าจากโรงเกลือไปเหมาเป็นกระสอบกระสอบงี้อะไรเสื้อกระสอบอ่ะ แล้วเขาก็เอามาขาย ทุกวันมีบ้านมีรถมีปิกอัพสองคันอ่ะ แล้วไปขายแค่ตลาดนัดอย่างเดียวเองนะ เขาก็ยังรวยกันได้อ่ะอ่ามา ฉันของัดตรงนี้นิดนึง ตรงนี้ออกก็หมดแล้ว ออกไหม ออกไหม ขอแป๊บนึงนะเอ้าทำไมมันไม่ได้วะ ก็พยายามแซะแล้วครับ แต่ว่า มันไม่หลุด เย้หลุดมาแล้ว สบายใจแล้ว ตอนนี้เราก็จะไปแซะทางอื่นว่ามันมีอีกไหม ดูซิมันมีอีกไหม มุมซ้ายไม่มี มุมขวาไม่มี เดี๋ยวก่อนนะ ปรับนิดนิดนึง โอเค ด้านซ้ายมี ด้านขวาไม่มี อืม อ๋อ ตรงนี้เดี๋ยวใช้น้ำยาก็ขูดออกได้ ตรงนี้เป็นผงๆ ก็เหมือนจะไม่มีแผ่นแล้วนะ เดี๋ยวลองแซะซิใช่แผ่นไหม เพื่อความแน่ใจ แม่เจ้าเป็นแผ่นจริงๆด้วย ตอนแรกก็นึกว่าไม่ใช่อ่ะ กับใช่จริงๆด้วยอ่ะ ว้าวว้าวว้าว อืม ไหนดูซิ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเอานี่เสียบแล้วหมุนนะ เพื่อจะเอาส่วนที่มันติดเนี่ยออกมาให้ได้เลย มันก็ไม่ได้ชิ้นใหญ่นะครับ แต่อยากจะลองดูว่ามันออกมาได้ไหม โย่ออกมาได้จริงด้วย ดูสิ มันเป็นชิ้นบางๆ แต่ว่ามันแน่นไงครับ ก็เลยกล้าหมุน อืม มีอีกไหม ตรง เอ๊ะ ตรงนี้มันปุ่มนิดเดียวเอง สะกิดออกมา สะกิดก็ออกมา อ๋อ ออกแล้ว ไหนดูซิมีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหม ใช่ไหมตรงนี้ เอ๊ะ นิดเดียว มา ตอนนี้ก็ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันเอาออกได้ไหมใช่ไหม ใช่ไหม อ้าว ทำไมไม่หลุดอ่ะ ปรับเครื่องมือใหม่ ขออีกรอบขออีกรอบ ค่อยๆแซะแล้วงัดได้ไหม เย่ เย่ อ้าว ไหนของมันดีกว่า อืมทำไมยุ่งอย่างนี้นะ ยุ่งจริงๆเลย โอเคโอเค เออ ผมลืมไปเรื่องหนึ่งอะ ว่าจะพูดนะ ใคร เอ๊ะมันจะพูดไงดีอะ สองสามวันก่อนเนี่ย ผมอะ ไปเจอเพื่อนใน เฟซบุ๊ก แต่ผมก็ไม่เคยเห็นหน้านะ เขาเป็นรุ่นพี่อะแต่ผม ไม่รู้ไปสอดรู้สอดเห็นเขาเรื่องอะไรเห็นเขา คร่ำครวญแล้วก็อารัมภบท อยู่ใน เฟซบุ๊ก อะ ความในใจก็ประมาณว่า ลูกหลานไม่มาหาเนี่ย แกคงเหงาครับ คือ แกมีตังค์อะ ลูกหลานก็อยากอยู่ใกล้ลูกหลาน แต่ลูกหลานก็ไม่มาอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเขาก็ไม่คิดว่าลูกหลานก็มีงานมีการทำแต่เขาคิดว่าเงินของเขาก็ คงน่าจะช่วยได้อะไรได้ แต่ลูกหลานมันไม่ได้คิดแบบนั้นก็คิดกันไปคิดกันคนละแง่ คือลูกหลานก็คิดว่ายังไงถ้าคนเฒ่าตายก็สมบัติก็เป็นของเขาแต่ตอนนี้เขาต้องดูแลงานดูแลอะไรปัจจุบันเขาอยู่ไง แต่ก็ ความคิดที่ว่า ครอบครัวมันต้องอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็เลยทำให้คนแก่เขาเหงาแล้วก็อยากอยู่ใกล้ลูกหลานไง ถ้าอย่างผมเนี่ยมีลูกมีหลานแล้วลูกหลานอยู่คนละที่แต่ผมได้แค่ได้โทรโทรศัพท์ หรือว่าวิดีโอคอลผมก็ happy นะ เอาออกมาแล้วเฮ้ย ขาวมาก แต่ว่า คนนี้อาจจะไม่พอครับ มันแล้วแต่บางคนนะครับ บางคนแค่นิดเดียวก็พอบางคน มันไม่พอ อันนี้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ อ่า ฉันจะเอาตรงนี้ออกแล้วนะ ฉันขอเอาตรงนี้ออกก่อนนะ ออก โย่จบ เฮ้สบายหูเลยใช่ไหมเด็ก ก็ต่อไปก็จะไปล้าง คือในความรู้สึกของผมเนี่ย ครอบครัวก็คือคนรักกันเข้าใจกันอยู่ที่ไหนเนี่ย รักกันเข้าใจกันก็จบแล้วครับเนี่ยคือครอบครัว คุยกันทำความเข้าใจกันมันก็ไม่ได้ห่างเหินนะครับ เพราะโลกเทคโนโลยีสมัยใหม่ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบคนแบบเก่าเขาก็ยังต้องการที่จะเห็น ได้ยินได้เห็นได้สัมผัส ได้อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยเออถ้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะลูกหลานก็ต้องคิดแล้วแหละว่า ควรทำเพื่อคนเฒ่าไหม เพราะยังไงแม่งก็อยู่ช่วงสุดท้ายแล้ว เพราะผมดูคนเฒ่านั้นก็อยู่ช่วงสุดท้ายจริงๆอ่ะ อายุแกก็เจ็ดสิบกว่าเฮ้ยแต่เจ็ดสิบกว่ามาเล่น เฟซบุ๊ก ได้นี่มันก็เจ๋งนะเว้ย แล้วดันเล่นในโทรศัพท์อีกใส่แว่นแล้วก็พิมพ์พิมพ์โทรศัพท์นี่กับ เฟซบุ๊ก หรืออะไร ที่เป็นไลน์เป็นอะไรเนี่ยมาเล่นในโทรศัพท์นี่ผมเล่นไม่ได้นะมันตัวมันเล็กอ่ะถ้าไม่ใส่แว่นนี่โอ้โหงานงอกงานนรกเลยอ่ะ เมื่อก่อนเคยลองเล่นไลน์ในโทรศัพท์เพราะคิดว่ามันสะดวกดีเวลาแชร์คลิปอ่ะ ผลปรากฏว่าอ้าตายแล้วฉันได้แชร์คลิปสิบแปดบวก ไปให้กับครอบครัวของฉันเอง ฉันมานั่งไล่ลบไล่ลบโอ้โห กว่าจะรู้ตัวเป็นร้อยๆคลิปอ่ะฉันนี่ อึ้งเลยอ่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นได้เสมอ สำหรับคนที่ไม่ใส่แว่นแล้วตาไม่ดี <laughs> ก็ไม่รู้จะทำไงนอกจากไปไล่ลบแต่ว่าชื่อเสียงนี่ไม่ต้องห่วงครับผมเสียมาหลายรอบแล้วผมก็เลยแบบ ทำใจ เมียก็ได้แต่ด่าไง ทำอะไรไม่รักษาหน้ารักษาตาเมียมั่งฮ่า คิดแล้วเซ็งเลยเห็นไหมเนี่ย นั่นสินะ แล้ว ทางผู้ชมทางบ้านคิดว่าคำว่าครอบครัวเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันไหม ต้องอยู่ที่เดียวกันต้องอยู่จังหวัดเดียวกันต้องอยู่บ้านหลังเดียวกันหรือว่าอยู่ตรงไหนของมุมโลกก็ได้ คิดว่าครอบครัวคือการอยู่ด้วยกันหรือว่าครอบครัวก็คือการรักและเข้าใจกัน แต่ถ้ารักและเข้าใจกันและอยู่ด้วยกันได้นี่ก็เจ๋งเลยนะ แต่ผมก็เคยเห็นนะลูกกับพ่อแม่หลายคนที่แก่แล้วอยู่กันแล้วมัน มันกลายเป็นความเครียดสะสมแล้วลูกไม่รู้ตัวเอ็กใส่พ่อแม่ ผมว่ากลายเป็นบาปกรรมมากกว่านะ เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเช็ดอะไรเงี้ยแล้วก็ คือลูกเนี่ย ไม่ได้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจอ่ะนึกออกไหมครับ ทำเพราะว่ากลัว ชาวบ้านด่า ชาวบ้านเห็นหรืออะไรเงี้ยบางคนเขาก็เสแสร้ง แต่บางคนทำไปทำไปปุ๊บเนี่ย ความเครียดก็สะสมแล้วก็ออกมาโดยไม่รู้ตัวมันเหมือนเป็นซึมเศร้าอ่ะ แต่ขณะเดียวกันคนเฒ่าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่รู้สึกตัวแล้วก็เป็นเหมือนอัลไซเมอร์หรือเป็นพวกย้ำคิดย้ำทำแล้วทำอะไรไม่ได้มันก็เลยยุ่งยากลำบาก จะลำบากมากฮ่า ไม่รู้จะพูดยังไงนะ อ่าเกลี้ยงแล้วเกลี้ยงแล้ว เดี๋ยวนะ ขอปั่นอีกสักทีสองที ก็จริงๆโดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมอยากให้ เอฟ ซี ผม คนที่รู้จักผมเนี่ยอยู่และมีชีวิตยืนยาวอะครับ และต้องอยู่อย่างมีความสุขด้วยนะ ผมเนี่ยจะให้ความสำคัญกับความสุขและมีชีวิตยืนยาวมาก่อนเลย บางคนก็บอกว่าสุขภาพดีมีความสุขอ๋อโอเคมัน มันคล้องจองเลยนะแต่ของผมเนี่ยความสุขต้องมาก่อน และสุขภาพดีนี่ก็ต้องมาตามด้วย แต่ถ้าฟังเขาคิดก็มันก็ถูกอีกนะ มีสุขภาพดีๆอายุมันก็จะได้ยืนยาวพอยืนยืนยาวคิดเป็นอะไรเป็นก็หาความสุขกันได้เองอะ แต่ตอนนี้ผมจะมีสุขมากๆเลยครับ ถ้า เอฟ ซี โอนเงินมาช่วยให้ผมหน่อยสักห้าบาทสิบบาท ธนาคาร UOB เจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งสามสอง ศูนย์สี่ห้าสี่นี่ผมเหลียวไปดูเลขบัญชีนะผมจำไม่ได้ที ธนาคาร UOB เจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งสามสอง ศูนย์สี่ห้าสี่ครับป้าเดี๋ยวเราไปข้างนู้นกันดีกว่าข้างนี้เกลี้ยงแล้วไปไปข้างนู้นกัน โอ้เรามาข้างนี้กันต่อมากันต่อ มามามาข้างโน้นเนี่ยจบลงไปด้วยการอ้อน ออดอ้อนของเงินเนี่ยถามจริงๆเนี่ย ด้วยความสัตย์จริงนะผมเองก็ไม่รู้นะว่าใครโอนเงินมาบ้างไม่โอนมาบ้างเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีเสียงติ้งติ้งตังตังในโทรศัพท์นะเพราะว่าผมอะไม่ได้ผูกบัญชีหรือว่า ไอ้ธุรกรรมอะไร ทางการเงินกับโทรศัพท์เพราะลูกสาวไม่ให้ทำ เพราะหนึ่งเลยก็คือนอกจากตาผมเนี่ยจะไม่ดีเวลาเล่นโทรศัพท์หรืออะไรที่ว่านี่แล้วเนี่ยนะ ก็ผมไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้ไงแล้วก็ ลูกก็กลัวเรื่องไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย แหมพูดถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ผมบอกให้จริงๆเลยนะ คือคนรับผิดชอบจริงๆเนี่ยเงินเราจะหายไปกี่ล้านสี่ล้านห้าล้านหกล้านสิบล้านอะไรก็แล้วแต่ แจ้งความไปแล้วก็ทำเรื่องเสร็จแล้วก็ฟ้องร้องธนาคารได้คืนหมดนะครับ เพราะว่าธนาคารต้องเป็นผู้รับผิดชอบครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นการแฮกการควบคุมระบบโทรศัพท์เราหรือว่าการส่งสัญญาณจากบริษัทไอ้โทรศัพท์เราเนี่ย มันสามารถตรวจสอบได้ด้วยระบบ ของไอ้ดิจิตอลหรือการสื่อสารพวกนี้ เพราะนี่มันคือเรื่องของตัวเลขของโค้ดนะครับ แต่ทีเนี้ยอีธนาคารพวกนี้มันเลวไงครับ แล้ว มันก็ยังร่วมกับเจ้าหน้าที่บางกลุ่มเนี่ย หากินกับเรื่องตรงนี้อ่ะแม่งแสบมาก ธนาคารเลวพวกนี้ผมแม่ ทุกธนาคารนะครับที่ปล่อยให้มีการทำแบบนี้โอ้แม่ แกอยากเห็นไหมว่ามันใหญ่ขนาดไหน แล้วข้างนี้เป็นเชื้อราด้วยแกเครียดอะไรนักหนาเนี่ยฮะ ดูสิ เห็นตรงนี้ไหมเชื้อรา เข้มๆเนี่ยแกไปเครียดอะไรมาถามจริง หรือว่าเตรียมตัวไปออสเตรเลียจนเบื่อหน่ายกายแกง หรือว่าไม่มีอะไรจะทำเบื่อมากเลยกลางคืนเล่นเกมยังเบื่อ ฮ่า แกดูหนังเรื่องหลานม่าไหม
ไม่ได้ดู
อ๋อแกไม่ชอบดูหนังพวกไอ้ซาบซึ้งตึงใจดราม่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วแกชอบดูหนังประมาณไหนหรือว่าแกชอบเล่นเกม
ไปดูหนังแอคชั่นอะไรพวกนี้ก็ได้
โอ้ยแอคชั่นต้องเรื่องนั้นสิ แกเคยไปดูหนังแอคชั่นเก่าไหม เฮ้ยเป็นเรื่องอะไรวะ บอน
โอ้เคยดู
แกรู้สึกไหมว่าแกอยากเป็นไอ้ตัวเอกนั่นอะ แกว่ามันเท่ไหมหรือว่ามันเก่งเกินมนุษย์ไป
ก็เท่แหละ
อ่ะ กับ ไอ้ที่ทอมครูซเล่นเนี่ยเอ่อเรื่องอะไร The Impossible เอ้ยไม่ใช่ไม่เขาเรียกอะไรไงนะ
Mission Impossible
เออ Mission Impossible นี่ มันกลับเป็นเหมือนตัวแทนและสัญลักษณ์ของอเมริกาเลยเหรอ มันจะเก่งกันจริงๆเหรอมันจะมีบุคคลแบบนี้จริงๆเหรอวะ แกว่าไหม Mission Impossible แต่ข้าชอบไอ้เรื่องที่ว่าเนี่ยเจสันบอร์นเนี่ย ก็มันดีกับอีเรื่องนิกิต้าแต่นิกิต้ามาสร้างใหม่ไม่หนุกเลยที่ผู้หญิงเป็นนักฆ่านึกออกไหม
อ่า
เขาก็เลยงงแกเคยดูไอ้ภาคแรกมันไม่นิกิต้าเมื่อสมัย สามสิบสี่สิบ ปีก่อนนู้นอ่ะ
น่าจะเคยดูอยู่
และแต่ว่าภาคใหม่เนี่ยข้ารู้สึกว่าแอคชั่นมันเนี่ย แอคชั่นมันเนี่ยมันมัน คือมันมายุคใหม่แล้วเทคโนโลยีใหม่แล้วก็ ด้วยระบบ อะไรมันก็ใหม่หมดแล้วมันน่าจะมีแอคชั่นหรืออะไรที่ภาพที่มัน โหดเหี้ยมหรือว่าเท่กว่าเดิมนึกออกไหม มันทำไม่ได้เว้ยเราดูโอ้โหแบบน่าเสียดาย น่าเสียดายหนังนิกิต้ามาก แต่ไอ้เรื่องนั้นเนี่ยโคตร fail เลยที่มันเป็นจากเกมมาก่อนน่ะ ที่ผู้หญิงเป็นเหมือนไอ้ตัวตัวเอกของเรื่องแล้วต้องคัดลอกแล้วก็ไปต่อสู้กันน่ะ พอเอามาทำหนัง ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ ที่มันอยู่ในเกมดังๆอ่ะที่เหมือนแข่งรถอะไรกันน่ะ
นะ
ที่ผู้หญิงตัวเอกไว้ผมบ๊อบนั่นนะ
อืมนึกออก
บอกโอ้โหพอดูในเกมอ่ะโอ้ไปดูในเกมที่มันเขาเรียกอะไรนะมันแมสกันไอ้ที่มันโชว์กันใน YouTube อันนี้ออกไหมเออมันว่ามันว่าอยากดูหนังเรื่องนี้เวลาออกเป็นหนังจริงๆเป็นไงบ้างโอ้โหเบื่อทำออกมานี่ ห่วยแตกมาก อ๋อ เดี๋ยวขอคอมเมนต์เรื่องหลานม่าก่อนนะหลานม่าเนี่ยถ้าใครไม่ชอบดราม่าไม่ชอบไอ้น้ำตาไหลนี่ก็ไม่ต้องไปดูครับ มันก็ไม่ได้เศร้ามากนะครับมันแค่มันเป็นลักษณะเหมือนไอ้ในโดยส่วนตัวผมนะมันเป็นแค่เรื่องความซาบซึ้ง ตรึงใจแล้วก็หนังเนี่ยเล่นกับอารมณ์คนดูสำหรับคนที่มีจิตใจที่เออเขาเรียกว่า โหยหาความรักความอบอุ่นแล้วก็ อยู่ห่างไกลจากญาติผู้ใหญ่อะนึกออกไหม แล้วพอมาเริ่มมาดูไปดูไปแล้วก็นั่งคิดถึงอาม่าตัวเองปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่คิดถึงตัวเองคิดถึงนู่นคิดถึงนี่ คือเมื่อคนดูดูเสร็จเนี่ยแล้วอินไปกับหนังแล้วเริ่มมาเปรียบเทียบกับตัวเองอะ ไอความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอย่างหรือความรู้สึกเข้าใจในบท หนังที่หนังพยายามสื่อเนี่ย หนังบางบางจุดบางตอนไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แม้แต่การอ่าคือคนดูจะรับรู้และซึมเข้าไปเองแบบ เอ๊ะผมจะบรรยายยังไงก็คือ หนังแสดงให้เห็นว่าคุณเห็นเขากินของเผ็ดอะแต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่าคุณต้องไปลองของเผ็ดและจะรู้ได้ว่าความเผ็ดเป็นยังไง เหมือนหนัง แสดงให้คุณเห็นว่าเออ เนี่ยคนเนี้ยโดนประตูหนีบและเล็บ เล็บมันหลุดอะแล้วมันเจ็บปวดแค่ไหนใช่ไหม แต่คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องไป โดนประตูหนีบจริงๆแล้วคุณรู้ความเจ็บปวดนั้น ซึ่งวิธีถ่ายทอดและวิธีที่นำเสนอแบบนี้เฮ้ย หลานม่านี่แม่งได้นะมันได้ แล้วชั้นเชิงการตัดต่อการ การทำหนังเนี่ยโดยเฉพาะการตัดต่อการเรียงลำดับ เรื่องราวต่างๆนี้ต้องถือว่า เป็นอะไรที่เรียบง่ายแล้วก็ ใช้ชั้นเชิงมากอะ เล่าเรื่องแบบง่ายๆหนังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วคุณเนี่ยจะค่อยๆน้ำตาไหลโดยไม่รู้สึกตัวเลยอะแบบ โอ้โหแล้วแต่ผมก็เข้าใจอยู่เรื่องนึงนะที่หนังเรื่องนี้ประสบความสำเร็จนอกจากคนดูคนคนวิจารณ์คนแล้วก็มานั่งดูชีวิตคนหรืออะไรประมาณนี้แล้วเนี่ย คือ มันน่าจะเกิดจากไอ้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 นี่มากกว่าครับไอ้วัฒนธรรมของคนเอเชีย วัฒนธรรมของไอ้ศาสนาพุทธกับเมตตากรุณา กตัญญูกตเวทีอะไรประมาณนี้นึกออกไหม ไอ้คนดูไม่ว่าในเมืองจีนในเมืองฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่คุณไปดูนะครับ ที่มีเป็นฝรั่งผมทองเนี่ย มันไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะนอกจากนั้นก็จะเป็นคนจีนกัน เชื้อสายจีนหรือว่าคนเอเชียที่เข้าใจวัฒนธรรมเนี่ยทางหลักของพุทธศาสนาครับ ปะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วผมขอจบห้วนๆด้วนๆแค่นี้ ธนาคาร UOB เจ็ดหกหนึ่ง หนึ่งสามสอง ศูนย์สี่ห้าสี่ กราบงามๆทุกความเมตตาเลยนะครับ โดเนตกันมาได้นะครับห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทนี่ก็คือไอ้นี่เลยนะ ข้าวมันไก่ไม่จริงๆผมชอบข้าวเนื้อเป็ดมากกว่าปะบ๊ายบายบ๊ายบาย สุขภาพดีมีความสุขกันทุกคนครับ การอยู่บนโลกใบนี้คือเรื่องที่โชคดีที่สุดแล้วครับการเกิดอยู่บนโลกใบนี้ ไม่มีเรื่องไหนโชคดีเท่านี้แล้วครับบ๊ายบาย